เรื่องย่อละคร คงกระพันนารี สี่สิบ ปีก่อน เณรน้อยแคล้วและเด็กชายดำมะกอก ตามหลวงตาเอี่ยมไปฝึกสมาธิณถ้ำศักดิ์สิทธิ์ ถ้ำอัคนีวารีทิพย์ หลวงตาพบเทพพิทักษ์ถ้ำในนิมิต ว่าให้หลวงตาทำพิธีอัญเชิญเหล็กไหล และนางพญาเหล็กไหลจากถ้ำแห่งนี้ เพราะในรอบ หนึ่งพัน ปี เหล็กไหลจะมาประทับยังโลกมนุษย์ เพื่อปราบมารร้ายสำคัญบนโลก และมีเพียงผู้เดียวที่จะรวบรวมเหล็กไหลทั้งหมดให้กลับคืนมา และมีบุญบารมีที่จะปราบมารร้ายผู้นี้ได้ นั่นคือกุมารีพิทักษ์เหล็กไหล หรือคงกระพันนารี ดำมะกอกและแคล้ว แอบเรียนรู้วิชาไสยดำจนเป็นจอมขมังเวทที่กินกันไม่ลงทั้งคู่ ก่อนจะแยกย้ายหายสาบสูญจากกันไป โดยที่พญาเหล็กไหลทั้งสามองค์อยู่ที่หลวงตาเอี่ยมหนึ่งองค์ ดำมะกอกและแคล้วคนละองค์ แต่หลวงตาแอบมอบนางพญาเหล็กไหลหนึ่งองค์ให้กับแคล้ว เพื่อส่งต่อให้คงกระพันนารีในไม่ช้า และนารีนางนั้นก็คือวรมัย หรือแอร์พอร์ต ลูกสาวคนเดียวของแคล้ว แอร์พอร์ตมีพลังดึงดูดเหล็กไหลเข้าหาตัว และจะมีอาการธาตุไฟแตกซ่าน และแก้วในตากลายเป็นสีน้ำเงินแวววาว ทุกครั้งที่เหล็กไหลแสดงอิทธิฤทธิ์ และเพื่อไม่ให้ใครแย่งชิงนางพญาเหล็กไหล แคล้วจึงฉีดนางพญาเหล็กไหลหลอมเหลวเข้าไปในตัวของแอร์พอร์ต โดยที่เธอก็ไม่รู้และจำเรื่องราวไม่ได้ รู้เพียงแค่ว่าตนมีพลังพิเศษ และยิงฟันไม่เข้า แคล้วต้องพาแอร์พอร์ตหนีไปค่อนโลกจากการตามล่าแย่งชิงเหล็กไหลมาตลอดชีวิต จนกลับมาขอความช่วยเหลือจากท่านรองคทานายตำรวจใหญ่เพื่อนเก่าของแคล้ว จึงทำให้แอร์พอร์ตพบกับหมวดณัฐเดช ตำรวจหนุ่มมือสะอาด ที่แท้จริงแล้วเป็นลูกชายที่เกิดจากดำที่ติดท้องเพียงไป และนัทเองก็คือลูกนัทเด็กวัดของหลวงตา ผู้เป็นพี่ชายที่แสนดีที่ดูแลปกป้องแอร์พอร์ตในวัยเด็ก และทั้งคู่เคยสัญญากันไว้ว่าจะแต่งงานกัน แต่แอร์พอร์ตกลับจำนัดไม่ได้ ดำกลายเป็นเจ้าพ่อค้ายาเสพติดและอาวุธเถื่อนระดับชาติ ดำหลอกขายเหล็กไหลปลอมให้กับหลุยราจีฟ ผู้นำทหารในแคว้นอิสระผู้บ้าอำนาจและกระหายสงคราม ทั้งคู่ต่างก็ต้องการครอบครองเหล็กไหลทั้งหมด รวมทั้งต้องการตัวคงกระพันนารี เพื่อควบคุมและหลอมละลายเหล็กไหล ให้กลายเป็นอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างรุนแรงที่สุด หลวงตาเอี่ยมและแคล้วจึงโดนตามล่าแย่งชิงเหล็กไหล จนหลวงตาและแคล้วถูกฆ่าตายในเวลาต่อมา หลังจากแคล้วตาย ชีวิตของแอร์พอร์ตจากเด็กสาวที่ต้องหนีมาตลอดชีวิต เธอเริ่มรับรู้ว่าตนเป็นใคร เพราะได้รับการนำทางช่วยเหลืออยู่เคียงข้าง และให้กำลังใจจากนัท ให้รอดพ้นจากการตามล่า และยังพาแอร์พอร์ตไปฝึกทั้งสมาธิจิตและวิชาต่อสู้ เพื่อเตรียมพร้อมทั้งกายและจิต ทำให้แอร์พอร์ตมีพลังพอที่จะหันหน้ามาสู้ และค้นหามารตามภารกิจของคงกระพันนารี การต่อสู้กับมารร้ายและความผูกพันของแอร์พอร์ตและนัทจึงดำเนินไปเคียงข้างกันแบบลักระหว่างรบ ทั้งคู่จะต้องต่อสู้เหล่าร้ายทั้งแก๊งของดำและหลุย การฝึกฝนฝ่าฟันเพื่อช่วยกันทำภารกิจของคงกระพันนารี ที่ต้องกำจัดมารร้าย และนำเหล็กไหลทั้งหมดกลับคืนสู่ที่มาให้สำเร็จ บุคลิกตัวละคร ณัฐเดช ตำรวจหนุ่มรูปหล่อไฟแรง มีอนาคต รักความยุติธรรมและความถูกต้อง เขาเป็นลูกของดำมะกอกและเพียง เมียคนแรกของดำ เขาไม่รู้ว่าพ่อที่แท้จริงคือใคร เพราะแม่พยายามปิดบังไว้ จนเพียงถูกคุกคามด้วยสายดำของดำ เพื่อให้เพียงบอกความจริงเรื่องนัท แต่เพียงไม่ยอมบอก เธอจึงต้องตาย โดยก่อนตายเพียงเอ่ยชื่อดำมะกอก นัทจึงพยายามจับตัวคนร้ายที่ฆ่าแม่ให้ได้ บวกกับนัทดูแลสืบหาคดีฆาตกรรมชิงเหล็กไหลของหลวงตาเอี่ยมอยู่แล้ว ซึ่งนัทก็รู้ว่าดำมะกอกก็คือศิษย์เอกของหลวงตาเช่นกัน นัทจึงไล่ล่าคนที่ชื่อดำมะกอกโดยไม่รู้ตัวว่าเป็นพ่อแท้ๆของตน และก็ไม่รู้ว่าแดงมะกล่ำที่เป็นคู่ปรับกันมาตลอดเป็นน้องชายแท้ๆของนัท ณัฐเดชได้รับมอบหมายหน้าที่จากท่านรองคทาให้มาคุ้มครองวรมัย หญิงสาวที่ยิงฟันไม่เข้า ที่ถูกตามไล่ล่าเพื่อต้องการบางสิ่งบางอย่างจากเธอมาตลอดชีวิต แม้ในตอนแรกเขาและเธอจะมีปากเสียงกันบ่อยครั้ง แต่การปกป้องเผชิญเหตุร้ายร่วมกันหลายครั้ง และการช่วยให้วรมัยแข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้คนร้าย ก็สร้างความผูกพันและความใกล้ชิด ทำให้ทั้งคู่เกิดความรู้สึกที่ดีต่อกัน วรมัย หรือแอร์พอร์ต หนูนา สาวสวยนิสัยห้าวลุยลุย ที่ต้องระหกระเหินหนีขบวนการที่ตามล่าเธอและพ่อของเธอไปอยู่ต่างประเทศ จนสุดท้ายพ่อของเธอต้องกลับมาเมืองไทย และขอความช่วยเหลือจากท่านรองคทาเพื่อนเก่าของแคล้ว วรมัยมาเรียนต่อที่วิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่ง และเป็นหัวโจกในหมู่เพื่อนชาย เก่งวิชาป้องกันตัวนานาชนิด และวิชาสะเดาะกุญแจ เธอเป็นลูกสาวพจนารีที่เกิดจากแคล้ว แต่วรมัยจำแม่ที่ทิ้งเธอไปด้วยความจำเป็นไม่ได้ แต่เด็กๆใช้ชื่อว่าหนูนา แต่เมื่อพ่อมีปัญหาแยกทางกับแม่ พ่อเลยตั้งชื่อให้ใหม่ว่าแอร์พอร์ต เพื่อไม่ให้แม่ตามหาเธอเจอ แคล้วฉีดนางพญาเหล็กไหลหลอมเหลวเข้าไปในร่างกายของเธอเพื่อให้ไม่มีใครแย่งชิงนางพญาเหล็กไหลจากตัวเธอได้ เธอจึงถูกกำหนดให้ดูแลนางพญาเหล็กไหล หรือเป็นคงกระพันนารีนั่นเอง วรมัยจึงโดนไล่ตามล่าจากคนร้ายหลายกลุ่มจนเสียพ่อไป เมื่อเหลือตัวคนเดียวและต้องอยู่ในอารักขาของตำรวจ และตำรวจที่มีหน้าที่ปกป้องดูแลเธอก็คือณัฐเดชหรือพี่ลูกนัดที่เธอเคยสัญญากันไว้เมื่อเป็นเด็กว่าจะแต่งงานด้วย แดงมะกล่ำหรือเดชดนัย ชายหนุ่มลูกของดำมะกอกและภรรยาใหม่ เป็นเพื่อนสนิทของแอร์พอร์ตถูกพ่อที่เลี้ยงดูตามลำพังตามใจมาตั้งแต่เด็กจึงใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือย แดงเป็นคนเอาแต่ใจ แต่ก็มีเพียงหนึ่งเดียวที่แดงแพ้ทางก็คือวรมัย แดงรักพ่อมาก แต่เพราะแดงเป็นคนไม่เด็ดขาดอ่อนแอนั่นจึงทำให้ดำไม่ไว้วางใจให้ทำงานค้าของผิดกฎหมายข้ามชาติต่อจากดำ แดงจึงแอบน้อยใจพ่อมาตลอด และกลายเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง จนเมื่อเขาได้พบกับไลล่าสาวสวยเปรี้ยวที่ชอบยกย่องว่าแดงเก่งฉลาด แต่จริงๆแล้วเธอหลอกใช้เขา และเมื่อแดงรู้ว่าที่จริงแดงมีพี่ชายอีกคน เขาจึงเกิดความกลัวพ่อไม่รัก จึงทำทุกอย่างที่ร้ายขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้พ่อพอใจ แม้กระทั่งการจับตัววรมัยมาให้พ่อ แดงไม่ชอบขี้หน้าณัฐเดชตั้งแต่แรก เพราะณัฐเข้ามาใกล้ชิดพัวพันกับวรมัยโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นพี่ชาย แดงพยายามทำทุกทางให้ณัฐเดชพ้นทาง จนถึงพยายามจะฆ่าณัฐเดชแต่ไม่สำเร็จ แต่เมื่อเรื่องทั้งหมดคลี่คลาย แดงก็สำนึกผิดและยอมรับณัฐ จิตนารีหรือไลล่า สาวสวยเปรี้ยวลูกบุญธรรมของคทาและพจนารี ไลล่าพยายามทำตัวให้น่าสงสารที่เป็นเพียงลูกเลี้ยงจนถูกญาติญาติจากตระกูลผู้ดีเก่าของคทาดูถูก ไลล่าทำเป็นน้อยใจขี้อ้อนเมื่ออยู่ต่อหน้าพ่อแม่บุญธรรม ว่าที่ทำตัวเหลวไหลไม่เอาไหนแบบนี้เป็นเพราะประชดชีวิต ทำให้คทาและพจนารียิ่งสงสาร และพยายามมอบความรักให้อย่างเต็มที่และจริงใจ แต่จริงๆแล้วไลล่าแอบร้ายจากส่วนลึกของจิตใจเพราะปมความแค้นที่ซ่อนอยู่ภายใน ไลล่าเป็นผู้หญิงเปรี้ยวและสามารถใช้เสน่ห์ทำให้ผู้ชายกลายเป็นเบี้ยล่างให้จูงจมูกได้ แม้แต่แดงเองก็โดนไลล่าใช้เป็นเครื่องมือในการแก้แค้นแบบไม่รู้ตัว ไลล่าแกล้งทำเป็นจำอดีตตัวเองไม่ได้ ทั้งๆที่จำได้ว่าคทาเป็นคนฆ่าโจรโก้พ่อแท้ๆของไลล่า และโจรโก้ก็ได้สั่งเสียไว้ว่าให้ไลล่าแก้แค้นต้องฆ่าคทาให้ได้ ดำมะกอก ดนัยหรือเดวิด นักค้ายาและอาวุธผิดกฎหมายข้ามชาติที่โหดเหี้ยม เจ้าเล่ห์ และต้องการความยิ่งใหญ่ ดำเป็นจอมขมังเวทวิชาไสยดำที่หวังเป็นใหญ่ แต่อดีตวัยเด็กเคยเป็นเด็กวัดที่อยู่ในความดูแลของหลวงตาเอี่ยม ที่หลวงตาเลี้ยงดูมาคู่กับเณรแคล้ว และเขาก็ได้พญาเหล็กไหลมาจากหลวงตาหนึ่งองค์เช่นเดียวกับแคล้ว และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ดำหลงไปกับความโลภอำนาจในทางมืดทุกอย่าง ดำซ่อนตัวอยู่ในเงามืด โดยให้สมุนมือขวาคือบิ๊กเจ๋งเป็นคนออกหน้า เพื่อรอวันที่จะได้ครอบครองเหล็กไหลทั้งหมด และลบภาพดำมะกอกคนเดิมให้หมดสิ้น หมวดจ๋า สาวหน้าตาน่ารักแบบเกาหลี มองโลกในแง่ดี อารมณ์ดี วางตัวสบายๆกับทุกคน ไม่คิดมาก แต่เตะหนักมาก อดีตนักเทควันโดเหรียญทองทีมชาติ เข้าเรียนโรงเรียนรุ่นเดียวกันกับนัทจนสนิทกันมาก เมื่อได้มาทำงานร่วมกัน จึงทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแฟนกัน แคล้วหรือคำรบ พ่อของวรมัย ที่รักและห่วงวรมัยมาก เขาเป็นคนเดียวที่รู้ว่าวรมัยคือคงกระพันนารี ตั้งแต่วรมัยยังเด็ก จึงฉีดนางพญาเหล็กไหลเข้าไปในตัววรมัย และอดีตคือเณรแคล้ว ศิษย์เอกของหลวงตาเอี่ยม เช่นเดียวกับดำ และเคยสาบานเป็นพี่น้องกับดำ และฝึกวิชาคาถาอาคมสายดำมาพร้อมกับดำ จนกลายเป็นจอมขมังเวททั้งคู่ แคล้วเป็นคนจิตใจดี แต่เคยบ้าฝึกคาถาอาคมจนพจนารีต้องพาลูกหนี แต่พจนารีทำลูกหลงทาง จึงทำให้แคล้วยื่นคำขาด ให้พจนารีตัดขาดจากลูก และดูแลลูกเองมาตลอดเพียงลำพัง แคล้วต้องพาลูกหนีการไล่ล่าชิงเหล็กไหลไปค่อนโลก แม้แคล้วผิดสัญญากับหลวงตาขายพญาเหล็กไหลของตนไปแล้ว แต่ก็ยังถูกตามไล่ล่าเพื่อแย่งนางพญาเหล็กไหลในตัววรมัยอยู่ดี จนสุดท้ายต้องกลับมาอยู่เมืองไทย และโดนดำฆ่าตายในที่สุด คทา นายตำรวจตำแหน่งใหญ่โต ซื่อตรง รักความถูกต้อง เขาแต่งงานกับพจนารีแต่ไม่มีลูกด้วยกัน และรับไลล่ามาเลี้ยงไว้เป็นลูกบุญธรรม แต่ก็ยังรักและเอ็นดูวรมัยเหมือนลูกเช่นกัน โดยที่ไม่รู้ว่าวรมัยเป็นลูกแท้ๆของพจนารี คทารู้จักกับแคล้วในชื่อคำรบเมื่อหลายปีก่อน ก่อนที่คำรบจะพาลูกหนีไปญี่ปุ่น เพราะความสามารถพิเศษที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ แต่ช่วยตำรวจได้ คทาจึงให้ความช่วยเหลือดูแลคำรบและวรมัย เมื่อกลับมาอยู่เมืองไทย จนกระทั่งคำรบโดนฆาตกรรม พจนารี หญิงสาวสวยนิสัยดี เรียบร้อย มารยาทงาม เป็นแม่แท้ๆของวรมัย หลังแยกทางกับแคล้ว เธอต้องไปเป็นแม่บ้านในสถานทูต และได้พบรักใหม่กับท่านรองคทา บิ๊กเจ๋ง ลูกน้องมือขวาของดำมะกอก และเป็นพ่อของฉัตร ซึ่งดำนำมาชุบเลี้ยงทั้งครอบครัว โดยส่งเสียให้ฉัตรเรียนที่เดียวกับแดงมาตั้งแต่เด็ก เพื่อให้เป็นพี่เลี้ยงคอยปกป้องแดง บิ๊กเจ๋งเป็นมือขวาของดำ และออกหน้าทำเรื่องร้ายๆให้ดำเสมอ แต่ลึกๆบิ๊กเจ๋งแอบเสี้ยมให้ดำยิ่งถลำลึกในการบ้าอำนาจจนตกอยู่ในอันตราย เพื่อที่ตนจะได้ขึ้นมาเป็นใหญ่ซะเอง ฉัตร เด็กหนุ่มพูดน้อยต่อยหนัก ชอบการต่อสู้ใช้กำลังเป็นชีวิตจิตใจ มีหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงและบอดี้การ์ดประจำตัวของแดง เพราะดำตั้งใจส่งเสียให้เรียนเคียงข้างแดง อายุเท่ากันเรียนที่เดียวกันกับแดงตลอด เพื่อให้ดูแลปกป้องแดง ฉัตรเป็นลูกชายของบิ๊กเจ๋ง และฉัตรก็แอบหลงรักไลล่า จึงโดนไลล่าหลอกใช้ ราจีฟหลุย ผู้นำเผด็จการแคว้นโกสุมชายแดนอินเดีย แคว้นที่ร่ำรวยจากการขายยาเสพติดอย่างอิสระ และไม่มีใครกล้าประกาศสงคราม เพราะสะสมอาวุธร้ายไว้จำนวนมาก หลุยคือผู้นำที่บ้าอำนาจกระหายสงคราม และคลั่งของขลังจากทั่วโลก ต้องการครอบครองเหล็กไหลเอามาหลอมเป็นอาวุธที่รุนแรงกว่าปรมาณู จึงพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เหล็กไหลมา แม้ต้องแลกด้วยชีวิตคนอื่น หลวงตาเอี่ยม พระธุดงค์ผู้มีบุญบารมี และยึดมั่นในศีลธรรม หลวงตาจำศีลสมาธิเพื่อให้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง และเป็นผู้ค้นพบถ้ำอัคนีวารีทิพย์ที่ซ่อนของเหล็กไหล หลวงตามักแผ่เมตตาและส่งกระแสจิตให้สัตว์ป่า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ดูแลถ้ำให้เปิดทางให้เหล็กไหลไปอยู่กับคนที่เหมาะสม หลวงตาเอี่ยมเป็นคนดูแลเลี้ยงดูเณรแคล้วและดำมะกอกมาตั้งแต่เด็ก ในตอนหลังถูกฆาตกรรมเพราะเหล็กไหลเป็นเหตุ จามิตร ตำรวจคู่หูณัฐเดช ผู้ติดตามที่ดี คอยช่วยเหลือณัฐเดชในทุกเรื่อง ตลกจิตใจดีและซื่อสัตย์ต่อณัฐเดช โจรโก้ โจรปล้นฆ่าชาวบ้าน ซึ่งเป็นพ่อที่แท้จริงของไลล่า ตอนหลังถูกคทาจับตายต่อหน้าลูก ก่อนตายโจรโก้ได้บอกกับไลล่าให้ช่วยแก้แค้นให้ตนด้วย เพียง สาวชาวบ้านรักศิลปะ เมียเก่าของดำมะกอก แม่ของณัฐเดช เมื่อตั้งท้องได้สองเดือน เธอถูกดำมะกอกทิ้งไป จึงเสียใจและไม่อยากให้ณัฐเดชรู้ว่าดำคือพ่อ แต่สุดท้ายก็โดนดำมะกอกตามเจอ เพื่อเค้นถามเรื่องนัท แต่เพียงไม่ยอมบอก เธอจึงถูกฆ่าตายในที่สุด ชาตรี ตำรวจแกะดำ นอนบ่อนไส้ที่คอยช่วยเหลือดำมะกอก ทั้งในเรื่องความผิดและช่วยในเรื่องค้าของกฎหมาย และต้องการตำแหน่งแทนที่คทา ลุงใบ้ ลุงใบ้อาศัยอยู่ในวัดหลวงตาเอี่ยม เป็นพยานคนสำคัญที่เห็นภาพตอนที่หลวงตาเอี่ยมถูกทำร้าย จึงตกใจจนสติปั้มเป๋อ และถูกดำตัดลิ้นจนพูดไม่ได้ เป็นคนเดียวที่รู้ว่าใครฆ่าหลวงตาเอี่ยม ลุงคอยช่วยเหลือและดูแลแอร์พอร์ต ตอนที่เธอไปตามหาแม่ที่กาญจนบุรี ตอนหลังถูกดำตามล่าเพื่อฆ่าปิดปาก ติดตามชมละครคงกระพันนารีได้ทางช่องสามค่ะ